เหมือนวันแรก จะน้อยไปหน่อย วันนี้เราได้ลอกคันใหม่ด้วยนะครับผม เพราะว่าผมเพิ่งซื้อไปเมื่อกี้มา Let's go ครับ โอเค ไม้ที่หนึ่ง ไม้ที่สอง ไม้ที่สอง ไม้ที่สาม มาแล้วครับ ตัวเบลเลอร์เลย โอเค รอบนี้เอาจริงหน่อย จริงจังกับมันหน่อย หลุดครับ รอบนี้ผมไม่ค่อยโกรธครับ เพราะว่าผมแค่มาเล่นเฉยๆ มาแล้ว อย่างที่ว่านี้เลย ตัวใหญ่ออกลงแน่นอน แรงเยอะแบบนี้ ปลาไหลครับ 7 โล ได้ตังมา 38 ไปย้ายหมายกัน โอเค มาหมายที่สองครับผม ทุกคนสังเกตว่าคันเปลี่ยนไปนะ แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นแล้วกันเนาะ มาถือว่าตกเลยครับ มีเหยื่ออื่น มาใช้กันดีดีกว่า มาย้ายหมายครับผม หมายน้ำตกเนาะ มีอยู่สองหมาย เดี๋ยวเรามาตรงนี้ เดี๋ยวไม่ใช่หมายนี้ดิ หมายนี้ โอเค มาหมายนี้แล้วกัน ผมก็เพิ่งสังเกตว่าทำไมเวลาผมตกเหยื่อปลอมมันต้องใช้อะไรเดี๋ยว มา ไปหมายเดิม มารอบนี้ใช้เหยื่อหนอนครับ มาหย่อนไว้ ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า ระหว่างมาแล้ว ยังไม่ทันบอกไปไหนเลย ตัวเล็ก ตัวเล็กแน่เลย โลเดียวเอง ได้3 บาท ไม่คุ้มอ่ะ โคตรไม่คุ้มเลย โอเค รอกัน เปลี่ยนเหยื่อละ เปลี่ยนใจละ นะ รอ รอนานเหลือเกิน อามาหย่อนหน้าน้ำตก ตกไปตกมาก็ยากอยู่ นะฟันเบ็ดด้วยแล้วกัน ไป หมายนี้ตกยากเดี๋ยวไปหมายโอเคครับผมย้ายมาหมายที่3แล้วครับผม หมายที่3นี้น่าจะยาก เหยื่ออะไรยังขายไม่ได้ยังไม่มีขาย คันเบ็ดไม่รู้นะครับผม Let's go เดี๋ยวลืมไปอันนี้มันเป็นเหยื่อไส้เดือน ต่อ ทนไม่ไหวอะคนมันใจร้อน โหยเหยื่อแพงไปหมดแพงอะไรขนาดนั้น มาละมาละ ตัวแรกของเรา1 โล รอ ฟัก โอ้ โอ้ วัดปลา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 ลืม ตายกำลังดูหมายเลย หมายนี้น่าจะแพงสุด ตอนนี้หมายเราอยู่ตรงนู้นแต่หมายนี้คือแพง เป็น100 กว่าเนี่ยทุกคนดูโว้แพงมากแพงชิบหาย เพราะว่าแพงตาย เขาจะซื้อไหวตอนนี้มี20 กว่าบาทเอง คันเบ็ดใหม่ก็คือคันนี้อันนี้คันเก่า โอเครอมันตั้งนานยังไม่ได้ เซ็นติด โอเคสำหรับคลิปนี้พอก่อนนะครับเพราะว่า คลิปหน้าไม่น่าจะได้ตกแล้วแหละ